สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษของวันที่ 6 นะครับ ของวันที่ 12 นะครับ 12 มกราคม 2567 68 นะครับโอ้โหลืมละ ฮานอยพิเศษนะครับออกเวลา 5 โมงเย็นนะ ของวันที่ 12 นะครับเรามาชมกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้นะครับนี่ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่ 12 นะครับสีแดงสีแดงนะ วันอาทิตย์นะครับ ฮานอยพิเศษ 901 นะครับวันที่ 12 นะมกราคม 2568 นะครับวันที่ 12 นะครับ 9559 0550 9669 0660 9779 0770 9889 0880 9119 0110 9009 ขออภัยนะครับเป็นหวัด สีฟ้าคือเด่นนะครับเด่นตรงนี้นะ เน้นที่9นะครับใครชอบ0กับ1ก็จัดไปนะครับเอาไปดูตัววิ่งนะเป็นชุดวินอยู่ตรงนี้นะครับชุดวินนะ เน้นที่9นะครับเอา9ไปใช้นะครับ รุ่นวิ่งนะครับแบบนี้นะครับ จัดไปเลยครับเรียบร้อยแล้ว ฮานอยพิเศษครับ ไปนะครับ ให้เวลาแป๊บนึงครับ แคปหน้าจอไว้ก็ได้นะครับใครแคปหน้าจอเป็นนะครับถ่ายภาพหน้าจอนะครับ โทรศัพท์แต่ละยี่ห้อมันจะถ่ายภาพหน้าจอไม่เหมือนกันเนาะ อาจารย์เจอหลายยี่ห้อแล้ว ของอาจารย์เนี่ยจะเป็น <coughs> Oppo จะใช้วิธีเอา3 นิ้วกด นะใครใช้ยี่ห้อนี้นะไม่รู้จะใช้เหมือนกันหรือเปล่าเอา3 นิ้วกดหน้าจอแล้วก็ลูดลงมานิดหน่อยแล้วครับมาจัดระเบียบ จะเอาขนาดไหนขนาดไหนก็จัดระเบียบไปครับ นะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดี เด้งๆนะครับนี้นะครับครับครับขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ